I say good morning to you.
Good morning เช้านี้ เป็นเช้าวันจันทร์ เริ่มต้นของการทำงาน เรามาชาร์จพลังให้เกิดความสุขกัน โค้ดพลังจิต เจ็ด ดี วิวัฒน์จิตเหนือสำนึก อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข มาอ่านหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ผลงานของ ดิพัก โชปรา ในหนังสือ ชื่อเส้นทางความมั่งคั่ง ดีพัก โชปราสอนหลักแห่งความมั่งคั่งของชีวิตที่เต็มไปด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพื่อสร้างชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสมบูรณ์แบบ เป็นเส้นทางการตระหนักรู้ว่าจะทำอย่างไร ให้เราสามารถบรรลุความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ขั้นตอนง่ายๆจาก A ถึง Z ดีพัก โชปรานำเสนอด้วยวิธีการอธิบายความอย่างง่ายๆ โดยใช้ความหมายของตัวอักษรที่คุ้นเคย เช่น ตัวอักษร A ใช้แทนคำว่า absolute คือความจริงแท้ ซึ่งผมพอใจกับคำนี้มาก เพราะสิ่งที่เรากำลังสัมผัสรับรู้จากสติปัญญาคือความจริงแท้ G แทนคำว่า gratitude ความรู้คุณ ซึ่งตามนัยยะการตีความของผมก็คือ ความเข้าใจคุณค่าของชีวิต ความเข้าใจคุณค่าของสัจธรรม หลักการที่เราเข้าใจความสมบูรณ์แบบของชีวิต คือรู้คุณค่าของสรรพสิ่งและตัวเราเอง L แทนคำว่า love ความรัก ในทัศนะของผมคือการค้นพบความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่เป็นอิสระจากการครอบครอง ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่อยู่เหนือกาลเวลา และความรักที่บรรลุถึงธรรมชาติสูงสุดของดวงวิญญาณ คือความไม่ผูกพันและไม่ทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เรารู้สึกกับใครหรืออะไรก็ตามซึ่งเป็นความรักสูงสุด T แทนคำว่า transcendent คือการก้าวพ้นข้อจำกัดหรือความเข้าใจทางโลก คือการค้นพบประสบการณ์ที่ข้ามพ้นขีดจำกัด ซึ่งผมเข้าใจความหมายของคำศัพท์คำนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นประสบการณ์ข้ามพ้นจากจิตที่จิตที่ตกค้างหรือความคิดทางด้านลบที่คุกรุ่นอยู่ในใจ Transcendent คือความตระหนักรู้โดยไร้เงื่อนไขของเวลา Transcendent เป็นความตระหนักรู้อย่างไม่มีข้อผูกมัด Transcendent เป็นความตระหนักรู้ที่ข้ามพ้นขีดจำกัด Transcendent เป็นความตระหนักรู้ที่ทำให้เรามองเห็นถึงความจริงสูงสุด หนังสือเล่มหนึ่งของดีพัก โชปราที่ผมประทับใจมากก็คือ The Seven Spiritual Laws of Success ในชื่อภาษาไทยว่า เจ็ด กฎด้านจิตวิญญาณเพื่อความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แปลโดยนันทวิทยดำรงสำนักพิมพ์นันบุ๊ก เป็นการอธิบายกระบวนการเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้งมาก เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงความฝันของผู้คน อ่ะ อันนี้จบที่ หน้าหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปด A ถึง Z สู่การมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์อย่างถาวร